นี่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 เครือมันเด้นี่ครับนี่ มันแท้ๆเด้นี่บ่แม่นมันปลอมเด้นี่ ถ้าคนบ่รู้นี่ก็นั่นเดะ แต่กี้ผมก็บ่รู้เดะครับ ก็เอาไปเด็ดเอาไปเล่น โอ้ มันงามแท้เดะ นี่ๆ มันนกบ่หรือมันหยัง เตรียมไว้ว่าห่ามันเกิด มันบ่เกิดก็แล้วไป หน่วยมัน เครือมัน โอ้ งามแรงเลย แฮ่งแดดแฮ่งแสงแบบนี้แฮ่งงามครับ เดี๋ยวผมบ่แน่ครับ บางเทื่อผมอาจจะได้อัปเดต คลิปอยู่บ้านนี่แหละครับ ให้เบิ่งเรื่อยเรื่อยก่อนจะฮอด อ่า ปีหน้าครับ อืม ฤดูแล้งครับ ฤดูแล้ง อึ๊บ ยายจิตก็บ่อยู่ อึ๊บ ตอนแลงแลงครับ พามาเล่นนา สี่โมงแลงครับ บรรยากาศ ท้องฟ้าค่อนข้างจะแจ่มใส ต้นยูคาก็ต้นใหญ่ต้นงาม ลวดหนามก็จมดินเบิดแล้ว ใหญ่แรงครับ งามแรง เห็นแล้วก็บ่อยากขายเลยครับบางเทื่อ มันชื่นใจดี ปลูกเองกับมือเนาะ มันก็เลยอยากชื่นใจจักหน่อย หม้องปลูกที่นี่ก็บ่ใหญ่เลยหม้องปลูกที่ นี่แถวนี้ครับ บ่ค่อยใหญ่ปานใดไปใหญ่อยู่พู้นห่างห่าง ปลูกถี่หลายก็บ่อยากใหญ่ครับนี่สามต้นนี้ปลูกห่างห่างนี่ใหญ่ดีขนาดเลย ใหญ่มาก ทั้งใหญ่ทั้งสูง ทางพู้นบ่ได้ริง่ามันครับ มัน มัน มันรกขนาด เข้าริบ่ได้ก็เลยปล่อยให้มันเป็นง่าอยู่เทิงครับ บ่งามปานใด บ่ซื่อ ทางพี้ริง่ามันน่ะซื่อแหน่จักหน่อย งามครับ ลมเย็นโซยโซย เห็นต้นไม้แล้วชื่นใจครับ เห็นต้นไม้ชื่นใจ ก็อากาศดีดีครับ กำลังฟื้นไข้มื้อแรกกำลังลุกได้ครับ ก็เลยมาเลาะเบิ่งตั้งแต่เกี่ยวข้าวบ่ทันได้มาเลย ตั้งแต่ข้าวสุกนะ มาเทื่อเดียวไลฟ์สดให้เบิ่งแต่โดนโดนพู้นน่ะ อันนี้ก็ปลูกเองกับมือ บักหุ่งก็ปลูกเองกับมือ บักถั่วนี่ผู้อื่นปลูก ผู้เพิ่นมาเฮ็ดนาเพิ่นปลูก บักหุ่งนี่ก็ปลูกบ่เป็น งัวกินเบิด อันนี้ก็ปลูก น่าจะบ่ตายดอกต้นนี้ มันทนอยู่ กล้วยนี่ก็ปลูกให้เขาตัดเมือกินเรียบร้อยแล้ว ปลูกถิ้มไว้ซื่อครับ อย่างที่บอกอย่างที่เคยไลฟ์เคยถ่ายคลิปแล้วในอีกช่องหนึ่งครับ ก็เป็นการปลูกแบบว่าเพื่อที่จะขยายพันธุ์มันซื่อๆ มันรก มันหลายอยู่เรือนน่ะ มันหลาย ก็เลยเอามาปลูกถิ้มๆไว้ เป็นก็เป็นบ่เป็นก็แล้ว บ่เป็นปีนี้ปีหน้ามันก็เป็น งัวควายกินก็อย่ามันแหน่ กินได้มันก็สิกินบ่เบิดติ คนเลี้ยงก็สิเกรงใจอยู่ติว่าเนาะ น้อยแหน่น้อยๆคันมันสุกก็กินบ่สุกก็ถิ้มไป หรือไผอยากกินอยากตำอยากเก็บก็ให้เขาเก็บไป ก็บ่ได้ว่ากันครับ ผมก็เป็นความสุขซื่อๆ มาปลูกมาฝังถิ้มไว้ คนได้กินก็ดีใจแล้ว เพราะว่าโดนโดนผมก็ได้มาเทื่อหนึ่งครับ แต่ว่าคนเขามาเก็บไปกินไปอยู่ไปอยากเขาก็ถือว่าเขาก็นั่น เขาก็ได้ ได้ เราได้บุญ เขาก็ได้กินซี้นะ บ่ได้ว่าเขาเดะ เขาก็ได้มาเบิ่งมาแยงให้พร้อม แต่นี่บ่มีคนมาเบิ่งมาแยง งัวควายกินเบิด คนเลี้ยงงัวเลี้ยงควายก็ได้ บาง บางปีนี่ก็ ปีก่อนนี่ก็เบิดเลยเดะครับ เหลือแต่ตอน้อยน้อยๆ เหลือแต่ต้นกะโดเกเดขึ้น แต่ว่าหน้าฝนมันก็ออกคือเก่าครับ ก็งามคือเก่า งามแหน่บ่งามแหน่ก็อย่ามันครับ ตามวิถีธรรมชาติมันล่ะครับ ปล่อยมัน เพราะว่าเราปลูกเราบ่ได้คาดหวังหยัง เราคาดหวังแต่ว่าเอามาขยายพันธุ์ถิ้มไว้เพื่อความสุข เพื่อนั่นเพื่อนี่เพื่อมีเวียก ได้ใช้ใบใช้ต้น ต้นไปเฮ็ดกฐินเฮ็ดผ้าป่าก็ได้มาตัดเอาอยู่เดะครับนี่ เคยมาตัดเอาอยู่เดะสองต้น ได้ญ้อนอยู่เดะครับ แต่เครือนั่นได้กินหลาย ทั้งเจ้าของได้กินทั้งคนเฮ็ดนาทั้งนาทั้งข้าง ทั้งตัดไปเรือนแล้วก็ไปแจกชาวบ้านอีก เพราะว่าเจ้าของก็บ่ค่อยได้กินหลายนะครับ ไปแจกเขา มันก็เป็นคุณค่าทางจิตใจ เราแจกเพื่อนบ้านเราก็มีความสุข เขาก็ได้กิน เห็นต้นไม้เจ้าของปลูกลมพัดเย็นเย็นก็ดีใจครับ มีแรงครับ มีแรงสดชื่น เพิ่นอยากขายครับ แต่ผมบ่ทันอยากขายนะครับ เพราะว่ามันก็งามดีหั้นนะ สูงดี เบิ่ง สูงอาหลาด ของทางอื่นครับมันเป็นแนวคนละแนวครับ ของผมเป็นกระอันของ ดับเบิลเอ นะ ที่จริงมันก็พอตัดแล้วล่ะอายุมันน่ะ พอตัดแล้ว ปีตัดปีละเทื่อจั่งซี้ คันเป็น ดับเบิลเอ นี่เขาจะเอาสามปี ที่เหลือเขาก็จะถิ้มเลย เขาจะเอาแค่สามปีสามรุ่น ทางนี้บ่งามปานใดนี่ เป็นง่าบ่ได้ริง่ามันออก ทางนี้งามอยู่ แหน่จักหน่อยอยู่ ต้นสูงสูงงามงาม อันนี้ปลูกได้น้อยครับ เพราะว่าหยัง เพราะว่ามันติดห้วยเลยทาง มันก็เลยปลูกได้น้อยน้อย ต้นใหญ่ก็เป็นตาขายอยู่ งามอยู่ ต้นไม้ยูงก็เป็นละ ไม้ยูงไม้แดงเริ่มเป็นแล้วครับ ไม้แดงมีอยู่ประมาณสิบต้นครับ ไม้ยูงนี่น่าจะเป็นอยู่บ่สองก็สี่ แถวนี้ปลูกสิบคือกัน อย่างละสิบ ไม้แดงสิบสอง ไม้ยูงสิบ แต่บ่เป็น ไม้ยูงนี่สิเป็นต้นนี้นี่ ใหญ่กว่าหมู่เลยนี่ ต้นพู้นแม่นบ่ อีกต้นหนึ่ง ตอนนั้นเขาขุดคลองใหม่ครับก็เลยมาปลูก บรรยากาศส่วงไข้ครับมาสูดอากาศบริสุทธิ์ แสบตา ลมเย็นๆครับลมเย็นๆแบบ มีแฮงขนาดเลย ภาพก็น่าจะ ซูมๆจักหน่อยเด้อครับเพราะว่าผมใช้อ่า กล้องโทรศัพท์ครับใช้กล้องโทรศัพท์ มาถ่าย เสียงก็สิบ่ชัดเจนปานใด อาจจะมีลมบ้าง ต้นนี้นะต้นแดงนี่ นี่นี่ นี่ครับต้นนี้ ใหญ่กว่าหมู่ ที่แรก แต่ว่างัวมาเฮ็ดมัน ใหญ่กว่าต้นนี้อีกสุดท้ายต้นนี้ใหญ่กว่าต้นพู้นก็ใหญ่กว่า งัวมาเฮ็ดมัน บ่ย้านหยังย้านแต่เวลาเขามาตัดอ่า ตัดไม้ยูคานะครับเขาจะ เฮ็ดต้นแดงผมหักหั้นนะ ถ้าแม่นเพิ่นขายอีหลีนะ ลงทุนเบิดประมาณเก้าร้อยบาทครับ แต่คันขายนี่ก็น่าจะได้อยู่มั้ง เดี๋ยวนับเบิ่งก่อน สี่ สี่พันสิบ่ได้บ่ สามสี่พัน เอาเอาถูกๆไป สามพันห้าเนาะ หรือว่าผู้เพิ่น นั่นอีหลีถูกใจก็สามพันสิเนาะกะเบิ่ง สามพันมันมันหลายอยู่เดะครับทางพู้นเรียงกันไปเป็น เป็นเกือบซาวต้นเลยครับเพียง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 นี้ไปนะเรียงเกือบซาวต้นนะครับ มีแต่ต้นรุ่นเดียวกันเลย ปลูกพร้อมกันนี่ต้นนี้จักหน่อยจักหน่อยนี่ปนเพราะว่าเพิ่นปลูกถี่โพดเพิ่นมาปลูกทีแรกกันเท่าใด อ่าสี่สิบต้นบ่เพิ่นก็ฝังลงนี่เบิดเลย บ่พอครับผมซัดใหม่ผมเอาปลูกเบิด หม้องนี้ปลูกได้หน่อยหนึ่งเพราะว่าหยังเพราะว่ามันฟะมันดินมันซัดลงไปดินมันเอียงลงไป ตอนนั้น ดินมันโยดมันฝั่งห้วยใหม่ครับ ปลูกเรียงไปเบิดพู้นน่ะ เดี๋ยวพาลงมาเบิ่งห้วยครับ ห้วยห้วย น้ำนี่ก็บกดีดี ปลามีเดะครับพวกปลาพวกปูมันอยู่เลาะฝั่ง จอบยิงเอาน่าสิได้อยู่ ยาม ยามน้ำก็น้ำไหลดีดีนะครับเพราะมันจะเป็นน้ำที่ อ่าพู้นล่ะครับไหลมาจากภูพานพู้นล่ะครับต่อต่อโฮมๆกันมา ตามห้วยตามร่องต่างต่างก็โฮมกันมา มันจะไหลเร็วครับน้ำเส้นนี้จะเป็นน้ำที่ไหลเร็วมากน้ำห้วยยางครับ ห้วยยาง ไหลเร็วมากเลยก็ไหลลงพู้นล่ะครับหนองหานพู้นล่ะครับ มาจอบยิงนกยิงปลาคือสิพอได้กินอยู่ ช่วงเขาขุดนั่นก็พอเบิ่งอยู่ครับแต่ว่าช่วงช่วงนี้ขุดได้สองปีสามปีบ่รกแล้ว ขึ้นไวขึ้นรกเต็มต้นไม้ใหญ่เบิดแล้ว รกครับ แต่ก็ดีกว่าบ่ลอกบ่เฮ็ดครับ แต่กี้แฮ่งคักแฮ่งพังไปเบิดตลิ่งแถวนี้ นี่ก็ดีขึ้น แต่ว่าก็เลิกคือเก่า เพราะว่าเขาจกเลิกตามพื้นเก่ามันเลยเดะครับ เขาก็ตีคู เอ๊ย ตีนั่นใหม่ เลิกแล้วก็ชัน เพราะว่าเขาจกอั่นมัน เขาเฮ็ดหน้าขึ้นใหม่เลยนะ มันเลยชันนะ ถ้าเป็นสมัยแต่กี้มันก็สิเป็นพังพังเป็นหยังลงไป มันก็สิลงง่าย ซุมื้อก็สิลงแต่ตามรอยควายลง อันนี้ หมาขวดหยัง ขวดหนูบ่ โอ้ หูหนู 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 โอ้ เต็มเลยมันขวัด หูหนู ได้บ่บุนี่ อั้นล่ะ โอ้ย เย็นสบายใจเด้อครับมาจั่งซี้ก็ได้ รู้สึกแบบ ผมมักต้นไม้ครับ มักต้นไม้ มักป่า มักอัน ถ้าเกิดมีเงินก็อยากซื้ออยู่ดอกครับ ซื้อบ้านสวนเฮ็ดเรือนจักหลังหนึ่ง หลังน้อยน้อย หมู่ไปเล่นไปเที่ยวไปเลาะไปนั่นไปนี่ก็เฮ็ดเรือนไว้อีกให้หมู่อยู่จั่งซี้นะครับ ผู้ใดมาบ่มีหม้องอยู่หม้องเซา บ่อยากเสียเงินเสียทองก็มาอยู่มาใช้เอา ดูแลความสะอาดเอา เพราะผม ผมเป็นคนมักแบบบางเทื่อก็มักเงียบเงียบ มักแบบถ้ากินเหล้ากินยาก็มักอยากไปส่วนตัวนะ ม่วนก็ม่วน อยากร้องรำทำเพลงก็ร้องรำทำเพลงนะครับ แต่โดนโดนอยากกินข้าวในเมืองก็จั่งไปจั่งซี้นะครับ มันจั่งเป็นส่วนตัว มันแบบตื่นเช้ามาเราก็สดชื่น เราก็อยู่กับบรรยากาศ อยู่กับธรรมชาติ อยู่กับตัวเอง มันก็บ่ได้วุ่นวายนะครับ มัก มักจั่งซั้นมาแต่น้อยแล้วครับ เห็นบ่ผมจั่งปลูกต้นไม้ ปลูกนั่นปลูกนี่ ที่จริงมันบ่มีที่มันปลูกได้ส่ำนี้ ผมก็เลยปลูกส่ำนี้ซื่อ ปลูกต้นยูคา ปลูก อ่า ต้นกล้วย ที่จริงก็ต้นพวกต้นบักมี่ ต้นบักหยังอยู่หลังเรือนน่ะเต็ม ปลูกจนเขาจ่ม ปลูกจนแม่เฒ่าจ่มพู้นล่ะไป <laughs> มันรกหลายพู้นนะ แต่ว่าก็ตัดหญ้าเดะครับ ตัดหญ้าตลอดครับ ตัดหญ้าเที่ยวเบิ่งเที่ยวหยัง เที่ยวเบิ่งตลอด ปลูกกล้วยปลูกนั่นปลูกนี่ บ่ให้มันหลาย บ่ให้มันลาม บ่ให้มันรกหั้นนะ แต่กี้มันก็รกอื้อฮืออยู่พู้นแหล้ว ผมมาอยู่ก็แปลนเบิดละ ซุมื้อนี้ก็ได้ออกเรือน โดนก็จั่งมาเบิ่งเอา อันนี้ก็เป็นเถียงของพี่น้องครับ พี่น้องทางข้างก็เพิ่นนี่ล่ะ มานาดู๋เพิ่นก็พอได้เบิ่งได้แยงได้บอก กล้วยว่างหั้นก็เพิ่นก็บอกก็เลยว่าสับไปกินโลดว่าซั้น เพิ่นก็สับไปกินก็บ่ได้ว่ากันครับ ก็อย่างที่บอกครับ เพิ่นได้กินเราก็ดีใจ เราก็ถือว่าเราปลูก เราก็บ่ได้ว่าหวังสิกิน ว่าสิเก็บผลผลิต ก็เพื่อความสุขซื่อซื่อ ความสุขก็เฮ็ดจั่งใดให้มันมีความสุขก็แจกเข้าไป ทานเข้าไปก็มีความสุขครับ แต่ของเราหวงก็ต่างหาก ของเราหวงก็ดาย ตัวนี้เราบ่ได้หวงครับ แต่ส่วนเพิ่นเพิ่นมาดู๋ มัน มันละตักน้ำรดนั่นนี่มันละซุ่มเดะบัดนี้ เพิ่นมาดู๋ เพิ่นละมาเบิ่งมาแยงมาเมี้ยนของเพิ่น เพราะเพิ่นม้างต้นมงต้นไม้ ม้างหญ้าม้างยุงออก ผมล่ะบ่ค่อยได้อยู่ครับ ก็คิดอยู่ดอก คิดอยากเอาไม้ไผ่น้อยมาปลูกคือเพิ่นอยู่ คันแม่นนั่นก็แม่นสิได้สับของเพิ่นล่ะ ซำไว้ตอนหน้าฝนท่าเบิ่งอยู่ ถ้ามันงามนะ ไปซำไว้โพนหม้องหั้นนะ ปลูกไว้กอหนึ่งพอได้ใช้ได้สอยครับ ปลูกไว้บ่ได้ใช้ บัดยามจำเป็นมันก็ได้ใช้ก็มันก็ดีกว่าไปหาไปหยิบไปยืมเขา ไปหยิบไปยืมเขามันก็ยาก เขาบ่อยู่เขาบ่ให้ก็ยากครับ ยากยาก ก็ถือว่าพามาชมบรรยากาศครับ ฟื้นไข้ใหม่ใหม่ ก็สิว่าใหม่ก็แต่เช้าพู้นล่ะ กำลังแบบมีแรง มีเหือมีแรงขึ้นมาจักหน่อย ลุกหาเก็บหากินซักเสื้อผ้าอาภรณ์ได้ ตากผ้าเก็บผ้าได้ แต่สองสามมื้อว่างหั้นนี่บ่ได้เลย นอนซมอย่างเดียวเลยครับ คลิปก็บ่ได้ลง คิดนำคลิปก็ปานนั้น คลิป อ่า Facebook ก็บ่ได้ตัดคลิป อั่น YouTube นี่แฮ่งแล้วเลย แฮ่งบ่มี แฮ่งบ่นั่นเลย ตอนแรกว่าสิไปจักถ่ายจักหน่อยก่อนปีใหม่จั่งสิหลบมาจั่งซี้ บ่ได้ไปไสครับมื้อนี้ ยาก็ยังบ่ได้กินเบิดสามสี่มื้อพู้นล่ะครับ จั่งสิกินเบิดจั่งสิได้ เอ่อ เดินทางต่อ ก็คลิปนี้ก็มาถ่ายเบิ่งคร่าวคร่าวซื่อครับ ถ่ายเบิ่งคร่าวคร่าวอัปเดตรั้วไร่นาสวนเจ้าของก็ได้มาเบิ่งมาแยงนำ มาเบิ่งมาแยง อุ้ย เห็นอันนี้ครับนี่นี่ คิดฮอดตอนเด็กน้อยเลย นี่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 เห็นอันนี้นี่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  เครือมันเดะนี่ครับนี่ มันแท้แท้เดะนี่บ่แม่นมันปลอมเดะนี่ ถ้าคนบ่รู้นี่ก็นั่นเดะ แต่กี้ผมก็บ่รู้เดะครับ ก็เอาไปเด็ดเอาไปเล่น โอ้ มันงามแท้เดะ นี่นี่ มันนกบ่หรือมันหยัง มันเดะนี่ เป็นหมากมันเดะนี่ ก็ตกไปหม้องใดก็เกิดเดะครับนี่ มีประโยชน์พร้อมเดะนี่ โอ้ย เด็ดยากแท้ เหนียว นี่เบิ่งเด้อลักษณะมัน งามครับงาม ผมเห็นน้อยน้อยผมเก็บมักเก็บไปเล่นเดะ แต่แต่แต่น้อยบ่รู้ดอกว่าเป็นต้นมันครับ เห็นเขาขุดบัดนี้ เพิ่นจั่งรู้จัก อยู่สวนนี่แฮ่งหลายหลายสวนผมสวนบักพริกผม เพราะพ่อแม่ผมเพิ่นเฮ็ดสวนนะ สวนบักพริกซุมื้อก็เอาหน่อไม้ไปปลูก หน่อไม้กิมซุงออกตลอดปี อยู่ไสล่ะเครือมัน โอ้ เครือมันตาย มันแล้งมันตายนี่เดะ เอ้า มันตายคือมีหมากอยู่ เอ้า หรือหมากมันบ่ทันตายบ่ งามเลยครับนี่ สวยงามมาก ธรรมชาติสร้างสรรค์ครับ ผู้ใดรู้ว่าเป็นมันหยังก็คอมเมนต์มาครับ ผมว่าผมสันนิษฐานว่าน่าจะเป็นมันนกครับ นี่เด้เครือมัน อืม เครือมัน ดำดำ น่าสิแม่นมันนกล่ะครับ ดอกมัน เดี๋ยวมันแห้งมันก็ปลิวไปแล้วก็เกิดเต็มทีปเดะบัดนี้ เว้าแล้วก็ เอ้า ส่ำมันได้เด็ดแล้ว เดี๋ยวสิเอาไปถิ้ม ถิ้มไว้นาเจ้าของพู้นล่ะ ถิ้มไว้บัดห่ามันเกิด มันบ่เกิดก็แล้วไป หน่วยมัน เครือมัน โอ้ งามแรงเลย แฮ่งแดดแฮ่งแสงแบบนี้แฮ่งงามครับ เดี๋ยวผมบ่แน่ครับ บางเทื่อผมอาจจะได้อัปเดต คลิปอยู่บ้านนี่ล่ะครับ ให้เบิ่งเรื่อยเรื่อยก่อนจะฮอด อ่า ปีหน้าครับ ถิ้มไว้ไสดี ทิ้งไว้แถวนี้แหละมันจั่งรก อึ๊บ เออ แต่แถวนี้ดินบ่งามเลยครับ อันนี้ก็ต้นตะไคร้เด้ครับนี่ ตะไคร้ตัวนี้ปลูกน่าจะประมาณ อ่า พร้อมอันนี้สามปีแล้ว ยังบ่ได้เก็บกินบ่ได้หยังมันก็เกิดของมันเดะ บ่มีตายแหม แล้งจั่งใดก็บ่ตาย เหี่ยวลงไปก็เกิดขึ้นมาได้คือเก่า ฝนตกมา สุดยอดของมันอีหลี เก่งมาก เธอเก่งมาก ผมก็บ่มีหยังนะครับ มาเลาะมาเล่นเบิ่งซื่อซื่อส่ำนี้ล่ะครับ บรรยากาศตอนแลง เฮ็ดหยังกิน
แกงเห็ด
หะ
แกงเห็ด
แกงเห็ดใส่ปลาหรือว่าแกงปลาใส่เห็ด
แกงเห็ด แกงปลา คอใหญ่
แกงเห็ด แกงปลาข่อใหญ่
อืม
ใส่บักบวบ ใส่ยอดบวบ ใส่ผักหยังแหน่แกง
ฮะ
แกงใส่ผักหยังแหน่
ใส่ดอกผัก
เขาใส่ข้าวเบือนำเนาะอยู่นี่เนาะ
เอออืม
ร้อนแล้วบ่หม้อ
หึ
ร้อนแล้วบ่
รอแล้วอืมตายไปตาย
แกงลาวลาวนี่มักใส่ข้าวเบือเนาะ
ใช่ละ
ปกติก็ถ้าแกงธรรมดานี่บ่ได้ใส่เนาะ
แม่อ่ะใส่คลิปเหรอ
ถ่ายดิ
ฟังดูหนังอยู่เนี่ย
ขาดบ่ได้คือปลาแดก อื้ย
บ่มีไอ้นี่ก็ใส่มา
เฮ็ดคือดำแต่เฮ็ดหลายมื้อแล้วบ่
อืม
ใส่ปลาแดกไปแล้วดำเลย หอมขนาดเลย หอมปลาแดก
ปลาคอใหญ่
อย่าคนละติ แกงเพิ่นให้คนกะด้อกะเดี้ย
โอ้ยยังบ่ได้คนเลยอ่ะ
ใส่อะไร
ผงนัวไง
ขาดบ่ได้ บ่ว่าไทยว่าลาวของแซ่บ เผ็ดเผ็ดเด้อ
เผ็ดๆแล้วค่อยใส่ทีหลัง
นั่นแหละเผ็ดเผ็ดนัวๆอันนั้นคือตักออกเนาะ ทิ้งไปเลย เอาล่ะอย่าไปเฮ็ดมันสะเทือนหลาย
อ้าว
ใส่นี่ด้วย ใส่ทำไม
เอาใส่เบิดละ
แกงสมัยแต่กี้เขาบ่ได้ใส่เดะ ผงชูรสน้ำปลาบักพริกก็ปลาแดกก็จบแล้วเดะ <coughs> ซุมื้อใส่เบิดคุอย่างเนาะ
ใช่
<coughs> คือว่าซุมื้อเขากินหลากหลายเนาะ แล้วแต่แบบ <coughs> แล้วแต่ไผมักนะ นี่บักพริก อ๋อ ใส่ทีหลัง
เออ
ใส่เพิ่มบ่
แม่น
อ๋อ ตัวนี้แกงไปให้แม่นำ
อืม
ข้าวเบื่อใส่เรียบร้อยแล้ว
เสร็จเรียบร้อยแล้ว
ตำบักพริกเพิ่ม ใส่เพิ่ม เพราะว่าผู้เฒ่า
ก็บ่ถ่ายแต่ทีแรก
<coughs> ผู้เฒ่ากินเผ็ดบ่ได้ ไม่เป็นไร
ใหญ่
นี่
ตัวหัวเนี่ย
เครื่องเคียง บักบวบ อะไรแจ่ว หนาวบ่ นอนเบิดมื้อ มึงนอนเบิดมื้อ มึงนอนเบิดมื้อ เงียบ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 เทอาหารก็ให้แต่เขามากิน หือ อ้วนจังวะ ซิมแล้วบ่
ก็ว่าสุกแล้วแหละ
ค่อยปรุงก็ได้ ใส่ผักใส่หยังก็ปรุงก็ได้ น้ำปลามันคืนบ่ได้เด้
ก็มันยังจืดอยู่ไง นี่ไงหัวปลาคอใหญ่
โอ้ย ยัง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 บ่เปื่อยยังบ่เปื่อย
เอาเหรอเอาอีกเหรอเนี่ย
อีกเอาอีกเอาอีก ยังบ่เปื่อยเลยจักหน่อยหอมหอมแล้วหอมแล้ว
เหรอโอเค อะไร
ใส่ผักแล้ว
ใส่
อืม
ใส่หน่วยมันก่อน
พอพอดีเปื่อยกับ
จะใส่ยอดมันทีหลัง
เปื่อยกับปลา อ๋อ เนื้อมันเปื่อยยากเนาะ หอมขนาดเลย หอมปลาแดกเนาะ หอมมาก หิวด้วย รู้ไหมยังไม่หุงข้าวเลย
ก็ไปหุงสิจ๊ะยอดมัน
ยอดไอ้
ยอดหมักหมักบวบ
บักบวบ เดี๋ยวไปหุงข้าวก่อนนะ
จ้ะ
อ่า ใส่ยอดผักแล้วก็ใส่ผักอีตู
สุดท้ายครับ
อันผักพวกนี้เตรียมไว้แต่มื้อวานเนี่ย มันเลยซ้ำจักหน่อย
เรียบร้อย
ไปแกงแต่เมื่อวานยังไม่ได้แกงเลย
ไม่ได้แกะ <laughs> เอาไปเสร็จแล้ว
เสร็จแล้ว
ใช่
ไว้มันผักมันหอมมันหอมเลยบ่
หอมแล้วพี่อีตู่
เหรอ
เดี๋ยวจะตักให้ยายกันนี่
เอาตักเอา
เอาเอา
บักบวบมันนั่นเหรอบ่
สุกแล้ว
เอาตักเลยแซ่บจังเลยของเรานี่คือใส่เพิ่มแม่นบ่
จะใส่พริกให้ไง
อ๋อ ใส่พริกเพิ่ม
ใส่ละตอนป่าคือมีแต่หัวแท้
ใส่เผ็ดไปเลย แกก็มักกินหัวก็เอาไปเลย
อืมแล้วมากินหัวให้สองหัวเลย
บ่
อีกบ่
พอแล้ว
เพิ่นบ่ค่อยมักบ่หัว
กินได้อยู่
อ่าหัวมันแซ่บน้ำหัวนี่เลยจักป่าอยู่ใส่ตักแห้งเพราะว่าย่านมันอันนั้น
จักปลาอยู่ไสเต็มถ้วย
<laughs> โอ้ปลาตั้งหลาย <laughs> แต่ถ้าบ่ค่อยมักปานใดดอก
กินให้มันร้อนๆก็แซ่บเบิด
โอเคมาเอาพริกมาใส่เลยของคุณ
ใส่พริกเพิ่มบ่
ใช่ มันต้องการพริกไงเอาไฟขึ้น เอาขึ้นเยอะ
อืม
ทรายต้องการความเผ็ด
เป็นแซ่บเลย แต่บ้านนี่แกงบ่คือกันเนาะ
เนี่ย
บ้านเราบ่ได้แกงแบบนี้เดะ แกงก็คือแกงธรรมดานะก็ใส่บวบใส่หยังก็ก็บ่ได้ใส่ข้าวเบื่อนะ
อืม
อันนี้เป็น
ใส่ยานางเหรอ
บ่ได้ใส่
อืม โอเค
โอ้ เดี๋ยวหอม หอมมาก ข้าวเบื่อมันยังบ่หลายปานใดเนาะ
เขาไม่ได้เอาใส่หลาย
อืมมันแซ่บโซ
เรียบร้อย ชุบ
หอมปลาแดกจังเลย
ไปเอา
ชิมหน่อย
เก็บทองนะไปก่อน
ไปเลย